เดี๋ยวอันนี้เหมือนแกงข่าไก่บ้านเราปะ
อันนี้มันก็คือปูจ๋าบ้านเราปูจ๋า
ปูจ๋าเหมือนนายจ๋าไหมจ๋าไหม จ๋าไหม จ๋าไหม ซีเป็นไง ดีไหม
มันไม่ใช่ปูช่วยได้
ค่ะที่ทานอาหารมื้อเย็นของเราเป็นแคมป์เราทานเป็น tomato soup นะคะซุปมะเขือเทศ เพชรแรงมาก จะชิมแล้วนะ
ไม่ได้ตกนะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ หอมแดง
นอนได้แล้ว
ง่วงเหรอ มันเลยเวลานอนแล้วมันเช้า
เครื่องมายังไม่หยุดถ่ายเลย
อ้าวบ่นนะ เนี่ยเห็นไหมชาวเน็ตเห็นแล้วเนี่ยว่าเสี่ยโบ๊ทเป็นคนไม่อยากให้พราวถ่าย vlog แล้วตัวเองก็จะมาเคลมว่าพี่เป็นคนผลักดันให้หนูถ่าย
คือหนูบอกว่าหนูง่วง
ก็หนูนอนไปแล้วแป๊บหนึ่งไง
ง่วง
power nap
หนูขึ้นเครื่องปั๊บหนูจับโทรศัพท์แล้วหนูก็ไม่หยุดถ่ายรูปหนูไม่หยุดถ่ายคลิปหนูไม่หยุดถ่าย vlog
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนสิ เห็นอะไรแบบ
นี่คือสปอนเซอร์คืออะไรครับ
นาฬิกา
Energy Drink
เดี๋ยวทริปนี้เราไปเที่ยวดูไบกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ หลับตาเถอะนะคนดี ไม่ต้องห่วงสมบัตินะ หลับตาให้สนิท
ขอยานอนหลับแอร์โฮสเตสได้ไหม ผสมน้ำเลย
ให้ใคร
ให้เธอนะใคร
เด็กอะ
นอนเถอะ
ถ้าเด็กต่างคนต่างอยู่แล้วไม่ต้องมาพูดกัน
กันเลยเหรอ
กัน จะมาขอร้องให้เด็กมาพูดด้วยนะ
ชาวเน็ตทั้งหลาย เป็นแฟนกดหนึ่ง เป็นลูกกดสอง กดมาหน่อย
ไม่ต้องกดหรอกเป็นแม่กดสาม
กดมาหน่อย
กดสาม
กดหน่อยสิ
นี่คืออาหารของเราบนเครื่องนะคะ เป็น roast chicken ค่ะ เป็นไก่ มีสลัดนิดหน่อยนะ ของพี่อร่อยเปล่า
ขนมปังอร่อย
ขนมปังอร่อยแล้วที่กินไปกินอะไรไปแล้วอะ เป็ด ไม่เหลือแล้วนะครับ ขายไม่ทัน มาขึ้นรถทัวร์กันแล้วครับผม
ทัวร์จีนอ่ะ
ทัวร์จีนไม่ได้มาคนเดียววันนี้มาเป็นหมู่คณะ
ครับ
กับญาติพี่โบนนะคะพ่อแม่พี่น้องก็คือมาครบ คุณออมนะข้างหลังนะคะ
14 คน14 ชีวิต
ทั้งหมด14ชีวิตพี่ต้องดูแลทุกคนให้อยู่รอดปลอดภัยนะ
พี่ไม่ต้องดูแลให้หน้าที่ของไกด์กับพี่มดเขาเป็นคนดูแล
เรามีไกด์ของเรานี่นะคะสวัสดีค่ะพี่มดชื่อบริษัทอะไรคะ
พี่มด
I am Vacation ครับผม
อันนี้พี่ชายผมเลยนะ ใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศนะ บอกเลย
ไปได้ทุกประเทศไหมคะ
ทุกประเทศ
โอเคนี่นะคะมื้อแรกของเราเพราะว่าหิวมากตั้งแต่เช้านะก็แค่กินไปแค่บนเครื่องนะคะก็เลยแวะซื้อสตาร์บัคนะคะเป็นครัวซองแอลมอนด์ไหนพี่เอาออกมาให้เด็กหน่อย นี่ ครัวซองแอลมอนด์นะคะผม หิว อ่ะ ยากิโซบะทุกคน มันเป็นอาหารเช้าที่โรงแรมมาริออตนะคะ กินก็ได้ไม่กินก็ได้ พาฟ้าถูกใจสิ่งนี้นะคะเป็นชีสบรีชีสแล้วก็ขนมปังค่ะ นี่ดีงาม ชอบกินชีสมาก หอม กินข้าวกัน เดี๋ยวอันนี้เหมือนแกงข่าไก่บ้านเราปะ
เหมือนต้มนม นมอ่ะ
ชิมก่อนว่ากินได้เปล่า
อยากดมอันเนี้ย
เออจืดๆมันจืดแต่มันก็ได้อยู่อ่ะ
บ้างให้ได้ครับ อร่อยที่แป้ง
มันจืด เป็นเหมือนปลา เป็นเหมือนปลา
เอาไว้จิ้มเอาจิ้มเอาไว้จิ้มเอาไว้จิ้ม
อะไรไม่รู้
เอาจิ้มจิ้มจิ้ม
อร่อยไหมกินอะไรอ่ะ
พี่ต้องกินอะไรที่มันเป็นแป้งก่อนอันดับแรก
เพราะอะไร
เพื่อให้มีพลังงานไปต่อสู้กับหนูต่อเพราะเดี๋ยวเราไปเสียตาย
ใช่วันนี้เดินทางยาวไกลมาก
ต้องกินแป้งก่อนอย่างแรกเลย
อันนี้มันไม่มีเครื่องเทศอะไรจิ้มเลยเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะแบบเนี้ย
เรียกว่าแป้ง
ไม่ใช่ นานเนาะเหมือนอินเดีย
เร็วไม่ได้หรอ ต้องเป็นนานเท่านั้น เล่นอะไรวะเนี่ย นี่คืออะไรเอ่ยปูอะไรอ่ะ และดูแบบพอน่าจะได้บ้าง
อันนี้มันก็คือปูจ๋าบ้านเราปูจ๋า
ปูจ๋าเหมือนนายจ๋าไหมจ๋าไหม จ๋าไหม จ๋าไหม มากินพร้อมกัน กลิ่นดีกลิ่นกะทิ
น้ำตาไหลเลยร้องไห้เลยรสชาติร้องไห้
อันนี้โอเคนะ นี่โอเค อร่อยเปล่า
กินได้
ขอคนดูด้วยรสชาติเป็นไง
โอเค กินได้
กะทิกะทิอะค่ะ
แบบนัว
นัวนัวกะทิ มีหอยอันนี้นะคะ มี option พิเศษนะคะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่จ้ะ <laughs> หอยแมลงภู่
หอยโอเคที่สุด จริงๆที่บ้านเราอ่ะที่พี่เคยไปกินมาแล้วรู้สึกว่ามันโอเคมันแบบไม่ได้แขกจ๋าๆคืออาหารเลบานอน Lebanese
Lebanese คืออะไรอ่ะ
Lebanese ต้องมีตรงร้านหนึ่งตรงสุขุมวิท
อ่าฮะ
เลบานอนถือว่าโอเคนะแบบกินได้
เป็นสไตล์ยังไงอ่ะรสชาติ
ก็แบบมันไม่ได้แบบแขกอ่ะไม่ได้แขกมันก็แบบผสมแบบยุโรปแบบประมาณ feel อย่างเงี้ยซึ่งมันก็โอเคแต่อันนี้มันคือแบบอาหรับเลยไง
อาหรับอาหรับ
อาหรับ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 
แล้วลุงอ่ะ
ลุงไม่หลับลุงตื่นแล้ว
ลุงตื่นยัง กี่ปีแล้ว
8 ปีแล้วตื่นแล้ว
ตื่นยัง เออตื่นแล้วเนาะพอเวลาอีกไม่นาน อันนี้มาใหม่นะคะ
นี่ไม่ได้ไม่ได้
นี่เหรอ อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ
เหมือนกับซุปแบบซุปมะเขือเทศอ่ะ
แล้วมันอร่อยไหม
ใช้ได้ใช้ได้ น่าจะเป็นปลาเป็นปลาหมึกเป็นอะไรเงี้ยมีกุ้ง
มันคล้ายๆก็เลยอีกกะทิอันแรกอะแต่แค่เปลี่ยนเป็นแบบ
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน มะเขือเทศ
มะเขือเทศชิมให้ดูอีกหนึ่งคำ อืม อันนี้ดี จานนี้อลังการมากทุกคน คล้ายๆทะเลถังบ้านเรานะเสี่ยโบ๊ทบอก
มันคือทะเลถัง
ชิมซิเป็นไง ดีไหม
มันไม่ซีฟู้ดมันไม่ซีฟู้ดช่วยได้
เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อันนี้จานใหญ่ที่สุดเขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่นะ ต้องจิ้มกับอันนี้เหรอ
ใช่ เท่านั้น
ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดคือไม่ใช่ของร้านนะ
เอามาจากประเทศอะไร
<laughs>
อันนี้เป็นปลาค่ะ
อะไรอ่ะ
โอเค ก็คือที่บ้านเขามันไม่มีขายหมูนะคะมีแต่ปลากุ้งไก่
ปลาหมึกกุ้ง
กุ้งนี่มีซุปอันหนึ่งมาแล้วเขียวๆอ่ะให้ดูก่อนหน้าตาเป็นอย่างนี้ รสชาติแบบ ยุยๆแต่ว่าร้านนี้มาได้ไหม
ไปเลยก่อน
ตามนั้นค่ะ
เนี่ยบางคนอาจจะชอบก็ได้เราไม่รู้ไงแต่ว่าผมไม่ชอบ
เพราะมันเหมือนข้าวแข็ง
เพราะว่าผมไม่ชอบข้าวแข็ง แต่ว่าใครชอบก็ชอบ เราเน้นอาหารจีนอาหารญี่ปุ่น
คือตัวพาวกับพี่โบชอบทานอาหารที่ค่อนข้างมีรสชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัวพาวชอบทานรสจัดของพี่โบชอบกินอะไร
อะไรก็ได้อะที่มันแบบไม่ใช่แบบครีมครีมนุ่นแบบมันนี่ไม่ครีมครีมอะของพี่ก็คือแบบว่ากลมกล่อมแต่พี่ก็ไม่กินเผ็ดมาก
โอเค
คือสุดท้ายแล้วอาหารไทยก็ the best นะ
The best สุดไม่ชอบกินอาหารจืดอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจืดนะอาจจะไม่ใช่สไตล์เราแต่ว่า มันก็อาจจะมีมือที่ the best เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ มาถึงแล้วนะคะที่ทานอาหารมื้อเย็นของเราเป็นแคมป์กลางทะเลทรายเลยค่ะ คือความว้างมาก โอเค อันแรกนะคะ starter is soup ของพาวทานเป็น tomato soup นะคะ ซุปมะเขือเทศ ของพี่อะไรอ่ะ
No, actually two lentil.
ไม่รู้ถั่ว
อร่อยไหม
ก็กินได้
กินได้
ได้ไหม
งงมากถอดผ้ามาก็สวยเดี๋ยวเราชิม tomato soup กันนะคะนี่ค่ะอร่อยไหม กินมะเขือเทศ ปกติพาเป็นคนที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศนะ แต่ว่าอยากลอง อ๋อเหรอ เค็มมาก
ไม่นิด
อาหารเป็นอย่างไรคะ
ถ้าชอบกิน ก็คืออร่อย แต่ถ้าไม่ชอบกินเค็มคือแม่เหรอ โอเคโอเค
ตามนั้นนะคะ จานที่2เป็น chicken salad นะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ มาชิมสลัดไก่กันครับ ไหนไก่ สลัดไก่ครับ เอ้ย จานนี้รอด สลัดไก่ รอดครับ ของพี่ออมก็อร่อยเหรอ
อร่อยหมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
คีนัว
โอ้
ที่ลุงบอกว่าเหมือนไข่มดแดง เลิศลง
mashed potato นะคะ ด้านในเป็นกะหล่ำปีเหรอเดี๋ยวจะแหวกให้ดูนะทุกคน กลิ่นเครื่องเทศออกมาแล้ว เดี๋ยวลองชิมนะคะ ชิมค่ะทุกคน เครื่องเทศแรงมาก สรุปว่าสลัดอร่อยสุด กินยังไงก่อน มาค่ะ มันเปรี้ยวๆเค็มๆเนาะ เป็นครั้งแรกในรอบปีครึ่งที่จะได้ลอง ชิมเนื้อนะคะ สายตาของเสี่ยโบ๊ทนั้น เป็นไง อนุญาตไหม
ตามสบายครับอยากกินก็กินครับไม่ของแบบนี้ห้ามกันไม่ได้ครับ
พูดจาไม่มีหางเสียงเลย
พูดครับไงพูดครับไง
พูดครับแต่แข็งอ่ะ
ครับแข็งคืออะไรวะ
เดี๋ยวเด็กจะชิมให้ดูนะ โอ้โห ไม่ได้กินเนื้อมานานมาก มีเนื้อกับแกะให้เราเลือก เราต้องเลือกเนื้อ เพราะว่าพาไม่ชอบกลิ่นแกะมันเหม็น
แซลมอนไง
ก็เลยสั่งเนื้อ เดี๋ยวจะชิมแล้วนะ ยำเลย โอเค ถือว่าโอเคนะคะอาหารอะโอเคไหม ก็ดีที่สุดตั้งแต่ที่ถ่ายมา ก็เป็นแบบว่าทัวร์ทะเลทรายก็มีกิจกรรมให้ทำเนาะ ดีค่ะ มาดูไบก็มาลองทะเลทรายเป็น signature นะคะ โอเค จบวันของวันนี้นะคะทุกคน ลาไปด้วยเนื้อ วากิว ขนมหวานที่นี่อร่อยมากเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นพานาคอตต้าค่ะ
เฮ้ยอร่อยไหมสรุป สรุปเมื่อกี้บอกอร่อย หน้าไม่อร่อยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ อันที่อร่อยเป็นอันนี้ ชีสเค้ก
อ๋อ
ชีสเค้กค่ะ อร่อย พี่กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะชีสเค้ก
ที่ไรไม่สุดเป็นไง
เนี่ย
ไงนะ อืม
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะ
จบแล้วเหรอ
ลองอย่างพรุ่งนี้ว่า
อืม กดไปด้วยกดไปด้วยดูไปด้วย
กินอะไรเข้าไปคะ
ว่า ปอเปี๊ยะครับเป็นมื้อที่น่าจะอร่อยที่สุดตั้งแต่เดินทางมาละ The best steak in Dubai
ของเด็กเป็นเนื้อนะคะ
อร่อย
อร่อยเหมือนกันเหรอ
กรอบนอกนุ่มใน
หอมมาก